พาเคยเคยมานั่งคุยกันตรงนี้ละนะฮะแต่ก่อนเป็นผื่นแพ้ค่ะใช่ค่ะแพ้อะไรยังไงคะค่ะเป็นผื่นแพ้เหมือนเป็นโรคประจําตัวเลยอะค่ะเป็นลมพิษเรียกสั้นๆลมพิษค่ะจะเป็นลมพิษต่อเมื่อเจออะไรคะอ๋อเป็นทุกวันเลยค่ะฮะเป็นทุกวันเลยช่วงเย็นๆนี่จะขึ้นเป็นปกติเลยค่ะขึ้นตามตามจุดไหนฮะข้อพับค่ะข้อพับขาตรงซอกคอหรือว่า จุดข้างเขาเรียกว่าใต้ลมผ่าคือในช่วงเย็นจะขึ้นมาเลยใช่ค่ะไม่ว่าจะอยู่ในอากาศร้อนอากาศหนาวโดนฝุ่นละอองโดนสารพิษโดนอะไรไม่เกี่ยวใช่ค่ะขึ้นมาเป็นปกติเลยคุณหมอบอกวิธีการรักษาอย่างไงบ้างตอน,น,นเคยไปหาคุณหมอที่โรงพยาบาลคุณหมอบอกว่าน่าจะเป็นเกี่ยวกับเป็นสารที่เราแพ้อะไรสักอย่างหนึ่งอาจจะเกสรดอกไม้หรือว่าฝุ่นหรืออะไรแต่ไม่สามารถจับสาเหตุได้ไม่รู้อยเหตุใช่ต้อง<ม>ค่อยค่อยพิสูจน์ โดยถ้าเสียค่ารักษาจริงๆอ่ะในการวิจัยเกี่ยวกับว่าตัวเองเป็นผื่นแพ้แต่ละอย่างแต่ละอย่างรวมไปเสร็จแล้วหลายมื่นค่ะหลายมืนอาจารย์ครับจากอาการที่คุณอีฟเป็นเนี่ยเราจะเรียกว่าลมพิษหรือเปล่าฮะคือลมพิษนี่มันจะขึ้นเป็นปื้นแดงบวมแล้วก็คันขาคันนะคะเป็นจากจุดเล็กๆแล้วมารวมกันเป็นก้อนใหญ่ๆค่ะอันนี้ถือว่าใช่ใช่ค่ะนะครับกับผื่นแพ้ คือถ้าเป็นแรชถ้าเป็นแรชนี่มันจะเป็นผื่นแดงที่ไม่บวมไม่บวมนะะแต่ถ้าเป็นผื่นลมพิษนี่เขาเรียกเอรติคาริเอียซึ่งมันจะบวมขึ้นมันจะหนาขึ้นมาอ๋อแต่ของของคุณอิสนี่คือเป็นลมพิษแล้วล่ะเป็นแบบลมพิษเลยแล้วเวลาเป็นทีทำยังไงฮะต้องกินยาระงับแบบชั่วคราวค่ะเป็นยาแบบเม็ดเล็กๆค่ะคือทุกเย็นเขาเป็นก็กินเป็นก็กินหรือกินก่อนแล้วค่อยเป็น บางทีตั้งตัวไว้เลยกินก่อนไว้เลยก็ยังขึ้นค่ะแต่ขึ้นน้อยอ <laughs> ทรมานมากค่ะค่ะเป็นเม็ดเ,เล็กๆสีเหลืองด้วยสีขาวด้วยแทบจะว่าจะลองทุกชนิดที่มีเลยก็ได้อ๋อสีแดงพอดีเภศสัชกรที่ร้านไม่ให้ทานอะไร่าคะให้ทานเม็ดเล็กๆมันมีทุกสีทานทุกสีไหม ไม่ค่ะมีจะมีสีเหลืองกับสีขาวค่ะมีเม็ดกลมกับเม็ดเลียวค่ะออแล้วก็ทานอย่างนี้มานานไหมฮะตั้งแต่อยู่มัธยมต้นนะคะจนมหาลัยค่ะโอ้ก็แปดเก้าปีสิบสิบกว่าปีค่ะแล้วก็ไล่มาจนเรียนจบอะค่ะจนมาเจอที่นี่ค่ะคงจะเป็นความโชคดีของตัวเองคือก็ไม่หายไม่หายค่ะไปหาหมอ ที่ไหนเปลี่ยนหมอที่ไหนหมอที่ไหนบอกเก่งแกก็จะให้ยามาระงับชั่วคราวอะค่ะกระเท่านั้นเองก็คือไม่มีคุณหมอท่านใดบอกวิธีที่รักษาหายใช่มีแต่ว่าให้เรามาแบบเหมือนกับวิจัยแบบว่าลองเกี่ยวกับเกสรดอกไม้หรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าต้องเสียค่าใช้จ่ายก็คือไปทดสอบความเป็นพิษใช่ค่ะหรือว่าสิ่งที่มันจะมามากระตุ้นเราใช่ไหมฮะใช่ค่ะอ๋อแล้วอะไรอย่างงี้คือลองเปลี่ยนที่ลองไปต่างจังหวัดไปต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยแล้วขึ้นไหมฮะ ขึ้นค่ะขึ้นเหมือนกันนะฮะใช่มีหนักที่สุดเลยคือได้ทำงานแล้วและมีโอกาสได้บินไปญี่ปุ่นกับทีออฟฟิศค่ะก็บินไปพอกลับมานี่ไม่ใช่แค่ลมพิดหนึ่งเดียวมาหัดเลยค่ะหัดมาเลยเป็นหัดด้วยใช่ค่ะเป็นหัดเลยผมลืไมไปแล้วว่าหัดเป็นยังไงอะาจยา์เป็นตุ่มจะมีไข้สูงนะคะ แลมใก็เป็นตุ่มไม่ใช่ส่นใสๆครับตุ่มเล็กๆเหมือนแบบถ้าเรามองได้อาจจะว่าเป็นไข้เลือดออกคล้ายๆกันแต่อันนี้มันก็จะเป็นแบบขึ้นเต็มตัวเป็นผื่นเล็กๆขึ้นเต็มตัวแล้วจะมีไข้สูงค่ะถูกหามส่งโรงพยาบาลเลยค่ะพอลงจากแอร์พอร์ตปุ๊บต้องหามส่งโรงพยาบาลเลยมีสาเหตุจากอะไรครับอาจารย์ฮะคือมันไม่เกี่ยวกันเนาะระว่างการแพ้ลมพิษกับ เป็นหัดเนี่ยหัดที่มันเกิดจากการติดเชื้อไวรัสชนิดหนึ่งก็ไม่รู้ว่าช่วงที่เป็นลมพิษแล้วก็าร่างกาย air, อ่อนแอเพราะว่าไวรัสที่มันจะติดง่ายมากในคนที่ร่างกาย air, อ่อนแอนะคะสุดท้ายมีอันนึงที่น้องบอกว่าที่หมอให้ไปตรวจว่าแ,วแพ้อะไรมไม่ใช่ทดสอบความเป็นพิษกนะ็คือว่าเขาจะมีวิธีค่ะ เขาจะถามคนไข้ก่อนว่าในสิ่งแวดล้อมเนี่ยเราเจออะไรบ้างเช่นไรฝุ่นเกสรดอกไม้ฝุ่นแถวบ้านหรือพวกเห็บมัดอะไรอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็จะเอาพวกเนี้ยมาทดสอบกับเราที่ประมาณท้องแขนว่าเราแพ้อะไรซึ่งอันเนี้ยมันจะต้องเสียค่าใช้จ่ายเพราะว่าเขาจะต้องไปสกัดอนันมาแล้วก็ฉีดเข้าไปใต้ผิวหนังนิดนึงแล้วดูว่ามันบวมไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ทำไมแพงอย่างนั้นเลยครับอาจารย์ อ๋อแพงสิฮะเพราะว่าเขาจะต้องทําให้ปลอดเชื้อดีอไม่ดีเดี๋ยวมันติดเชื้อไงฮะอาจจะแพ้เพิ่มอะไรเงี้ยใชใ่แล้วเคยได้ทดลองสารอ,า,อาหารเสริมหยี่ห้ออะไรต่างๆนานาเคยไหมฮะไม่เคยค่ะมีคนมาแนะนําแต่เป็นคนพูดง่ายว่าดื้อด้วยก็ไม่ไม่เ<ม>ชื<ม>่อ<ช>ฝังคงฝังเข็มหาหมอไม่ค่ะไม่เอาเลยค่ะกินยายาหม้อยาต้มอะไรเงี้ยลองไหมฮะ ไม,มไม่เอาเลยเหมือนกันไม่เอาเลยค่ะเอาแล้วทำไมถึงมาเชื่อบิมได้ยังไงก็ต้องไล่ตอนที่เป็นหัดใช่ไหมะคะคือน,นอนรักษาตัวลงพยาบาลอยู่สองคืนแล้วก็ออกมาพอออกมาคุณแม่ก็บอกเออเนี่ยลูกแม่แม่เป็นในส่วนของตัวบริษัทหนึง่งซึ่งคุณแม่เนี่ยเข้ามาศึกษาแล้วยาค่อนข้างโอเคเนี่ยแม่ให้แม่อยากให้กินเนี่ยหนูกินนะก็ไม่กินแม่ วางไว้ให้ก็ไม่กินแล้วก็แอบ,บเอาลบด้วยเลย uh huh. ใช่ไม่ไม่ยอมบิมค่ะคุณแม่บอกให้บิมก็ไม่ยอมบิมดือ้อแล้วก็พอดีขึ้นหน่อยพอกินยาหมอเหมือนระงับชั่วคราวอะไรเงี้ยก็เลยกลับไปทํางานครับกลับไปทํางานได้วันแรกครึ่งวันเกือบช็อกเลยอะค่ะแบบไข้ขึ้นสูงมาก <c oughs> ก็ยังเป็นหัดอยู่คราวนี้นอนเข้ามารักษาตัวที่โรงพยาบาลต้องให้น้ําเกลืออีกประมาณสองคืนกว่า ก็กลับมาบ้านแม่บังคับเลยแม่บอกถ้าไม่เชื่อแม่ก็ไม่ถ้าไม่รักแม่ก็ไม่ต้องเชื่อแม่ก็ไม่ต้องบินโอ้โหแม่บอกนี้ใช่ตัดแม่ตัดลูกไนเลยนะ <c oughs> ถ้าไม่บินอย่างนั้นเลยเหรอแม่อบอกให้กินต่อหน้าเลยอ่ะก็ทานค่ะก็แม่ให้ทานก่อนนอนสองเม็ดต้องมาเฝ้าทุกคืนเลยสิฮไมไม่ค่ะคืนแรกก็ <c oughs> ไม่มีแรงเลยนะคะไม่มีแรงเลยตอนออกจากโรงพยาบาลไม่ค่ะก็ะคุณแม่บอกว่าดีแล้วคุณแม่ก็เชื่อก็ทานอา่าฮะร้องทานใช่แต่แปลกมากตั้งแต่อาทิตย์เป็นหัดมาไล่เกือบอาทิตย์นึงเนี่ยเข้าออกโรงพยาบาลไม่มีแรงทานอะไรก็อาเจียนคือไม่มีแรงเลยแบบแย่มากเดินยังแบบเดินไม่ได้เลยปวดเหมือนปวดไปหมดทั้งตัวเลยค่ะค,คนเป็นหนักมากพอต้อขคืนตื่นขึ้นมา อยากกินนะหิวพอทานเข้าไปสองเม็ดแรกใช่ก็ตื่นขึ้นมานใช่นกลางดึก<า>ประมาณตีสามตีสี่อะไรเงี uh ้ย huh. หิว uh huh. ก็ลุกขึ้นมาหาอะไรกินอะไรเงี้ยขันในตู้เย็น uh huh. ก็ทานนมทานอะไรแล้วกลับไปนอนต่อพอเช้าพอเช้าขึ้นมาประมาณแปดเก้าโมงแม่ก็ถามเป็นยังไงบ้างลูก ไม่ค่อยปวดรู้สึกแบบไม่ค่อยปวดตัวแล้ว ừ, อะไรเงี ừ, <อ>้ยก็เลยลุกขึ้นมาแม่ก็ซื้อขา้าวต้มต้มก้าต้มให้กินก็ทานได้ ừ, อืก็พอตอนเที่ยงรู้สึกดีขึ้นแม่บอกว่าคนที่ไม่สบายเนี่ยอย่านอนสมนะโลถ้าลุกขึ้นได้ลุกขึ้นเลยก็เลยลุกขึ้นสักผ้าเลยก็คือมีแรงใช่ที่จะลุกขึ้นมาทําอะไรได้ใช่ค่ะก็แปลกใจเหมือนกันแต่คิดในใจสงสัยคงดีขึ้นแล้วมั้งอะไรเงี้ยก็เลยทํากิจวัตรประจําวันก็ ทานยาแล้วก็พักผ่อนพอตอนเย็นคุณแม่ก็ให้ทานอีกสองเม็ด huh. ค่ะก็ทานไปอีกวันหนึ่งก็เออแม่น่าจะไปทํางานไหวแล้วก็เลยไปทํางาน uh huh. แล้วคุณแม่ก็เลยบอกว่าทานต่อเนื่องนะลูก uh huh. ยาหมอก็กินบ้างแค่บางส่วนถ้ามีไข้ค่อยกิน uh huh. แต่อะไร uh huh. ที่ไม่จําเป็นก็ไม่ต้องกิน uh huh. เนี่ยแม่ให้บิมบิมตัวนี้ไปเ uh huh. ช้าสองก่อนนอนสอง uh huh. ก็ทานมาเรื่อยๆค่ะแต่พอหัดดีขึ้นดีขึ้นจับตัวลายเหมือนตุ๊กแกก็ดีขึ้นดีขึ้นแต่ปกติเอ๊ะก็รู้สึกแปลกใจพอทุกเย็นเนี่ยเพื่อนจะมาหาก็คือลมพิษเพื่อนจะมาเอ๊ะทำไมเพื่อนไม่เห็นแวะมาเลยแปลกใจเริ่มเริ่มแปลกใจไม่มีใครมาทักใช่ว่าเอ๊ะทำไมปกติเพื่อนรักเราจะมาทุกเย็นเลยไม่เห็นมาเลยลมพิษหายไปอะค่ะหลังจากทานไปได้ไม่กี่วันใช่ไหมฮะ เป็นอาทิตย์ค่ะเอเอพราะหัดนี้จะเป็นตุ่มเม็ดเล็กๆแล้วมันจะค่อยๆจางอ่ะไปจางห,าหัดหายไปละค่ะก็เลยมาแปลกใจว่าลมพิษขมานมาก็เลยถามแม่แม่บอกว่าเอ๋อเดี๋ยวแม่ไปถามด็กเตอร์ให้นะลูกแล้วก็กลับมาบอกตอนเย็นอ๋อเพราะว่าบิมของเราสร้างภูมิคุ้มกัน ก็เลยอาจจะปรับภูมิคุ้มกันของหนูทําให้หนูแข็งแรงขึ้นอืก็ดูอาการต่อไปถ้ามีอะไรก็มาบอกแม่นะอะไรอถ้าอย่างนั้นถ้าอาจารย์อธิบายว่าภูมิคุ้มกันของน้องมีการปรับเนี่ยปรับไปบไปยังไงจริงๆน้องเขาก็ดูแลตัวเขาเองอ่ยนะเพียงแต่ว่าบิมของเราเข้าไปช่วยเขาก็ดูแลตัวเขาเองอเนะพราะว่าบรรดาบิมเข้าไปรักษาเดี๋ยวก็คุณต้นก็คงไปตอบคำถามก็อ๋ยอยเองอโดนจับกันทั้งคู่เหรอฮะ นสิ่งแรกที่ที่เรามีข้อมูลในเชิงวิทยาศาสตร์ก็คือคว่า4แคปซูลต่อวันที่น้องเขาทานเนี่ยก็จะมีการสร้าง t s 1เพิ่มขึ้นประมาณ2เท่าแล้วก็ t h 1 7เพิ่มขึ้นประมาณ5เท่านะฮะในเวลา15วันแต่นี่กินวัน2วันมันก็คงจะสร้างบ้างนะแต่ไม่มากมากายขนาดนั้นการที่ไม่เลือดขาว2ชนิดนี้สร้างขึ้นมา เพิ่มขึ้นมาก็เพิ่มความสามารถในการจัดการกับไวรัสชัดเจนไวรัสเชื้อราแบคทีเรียแม้กระทั่งมเรงก็ตามนะครับเพราะฉะนั้นอาการที่ดีขึ้นอย่างรวดเร็วรก็าเนื่องจากเม็ดเลือดขาวของเราได้ถูกกระตุ้นให้มีการสร้างมือกมากขึ้นนั่นเองอนะการตอบรับในร่างกายของเรากับขับแคปซูลสีเขียว สีเขียวค่อนข้างจะชัดเจนนะครับเพราะฉะนั้นพอเราใช้ปริยะหนึ่งภูมิคุ้มกันของเรามันสมดุลแล้วนะครับอาการอาการแพ้ทั้งหลายแหล่เนี่ยซึ่งอาจจะเกิดขึ้นจากที2อซึ่งมาเยอะไปมันโดน t ีเอจัดการแล้ว่มันควบคุมไว้แล้วก็เลายังมีทีลรกมาควบคุมทีเออยู่เพราะฉะนั้นก็คงจะไม่มาแล้วล่ะนะครับ เลยว่าสี่เม็ดต่อวันมันก็อาจจะเยอะไปอาจจะเพื่องตังมากแต่ว่าอยากจะสวยเร็วก็กินต่อไปเรื่อยๆแต่ผมคิดว่าลดลงมาได้เหลือ1หนึ่งเม็ดแต่ไม่มีอันตรายนะวันละหนึ่งเม็ดไม่ใชหนึ่งเม็ดเช้าหนึ่งเย็นก็ตอนนี้ตอนนี้ถ้านับปัจจุบันก็ยังบิมอยู่แต่ว่าบิมเหลือสองเม็ดตอนเช้าค่ะอ๋อทานเช้าสองเม็ดอย่างเดียวก็ได้ครับไม่มีปัญหาครับอ่าฮะอ่าแต่ว่าถ้าเหตุกลับมาอีกรอบหนึ่งเลยก็คือมีน้องค่ะ เมื่อมีน้องตอนนี้ก็ครบห้าเดือนก็คือหายไปหมดเลยไม่ไม่เพื่อนไม่มาหาแล้วคืออาจจะตัดขาดความสัมพันธ์กันไปเลยลมพิษแต่ว่าพอมีน้องเราก็เลยหยุดบิมไปพอท้องทราบว่าวท้องน้องได้สองเดือนก็เลยบอกคุณแม่คุณแม่มบอกอ๋อไม่เป็นไรลูกนั้นก็หยุดบิมไปก่อนก็ดูแลตัวเองก็ทานนม,มทานอะไรตามปกติจนกระทั่งคลอดน้องได้สองอาทิตย์อื เพื่อนกลับมาหาชุดใหญ่เลยเออใช่มาตกใจมากเพราะว่าพอคลอดน้องไม่ได้ก็ยังดูแลตัวเองอะค,ะค่ะหนูก็ยังดูแลตัวเองก็คือแต่อาจจะพักผ่อนน้อยเพราะว่าเพิ่งคลอดน้องแล้วก็อาจจะเจ็แบแผลที่ออผ่าตาดะะออัดอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็มาเป็นลมพิษอีกคราวนี้เป็นหนักมากกว่าเดิมอาจจะประมาณห้าเท่าตัวค<อ>ือมาเหมือนเมื่อก่อนอาจจะเป็นตุ่มแดงบ้างเออบวมบ้างหรืออะไรเงี้ยอันนี้เป็นแบบ ตุ่มแดงแล้วก็บวมแล้วก็เป็นตั้งแต่หน้าจนถึง<า>แค่จะทุบพื้นที่เลยเออใช่ในร่างกาย,ยนะใช่ตกใจมากโทรหาแม่ร้องไห้แม่กลับมาเป็นอีกแล้วอะไรเงาาี้ยแม่ก็ตกใจอะะทาไมกลับมาเป็นได้ยังไงล่ะลูกหนูเซิร์ชในเน็ตเลยเซิร์ชในเน็ตปุ๊บก็อ๋อ คุณแม่ที่พิ่งคลอดน้องอะ่ะคนที่ไม่เคยเป็นลมพิษก็เป็นกับคนที่เป็นอยู่แล้วก็กลับมาเป็นเพราะว่ารู้สึกว่าภูมิในร่างกายเราจะแบ่งส่วนหนึ่งให้ลูกแล้วก็อาจจะเป็นเพราะเราพักผ่อนน้อยอาจจะเป็นเพราะเจ็บหรือว่าต้องดูแลก็ทําให้ร่างกายเราอ่อนแอ,โอโก็เลยกลับมาชุดตรง,งเลยไห,ไหมฮะอาจารย์ครับในทางภูมิคุ้มกันวิทยานี่ถือว่า คือคงไม่แบ่งไปนะคะแต่ลูกก็จะได้ของเราติดตัวไปด้วยนะคะแต่โดยปกติเนี่ยลมพิษเนี่ยมันเกิดขึ้นได้เสมอถ้าร่างกายอ่อนแอนะ,ะตอนนั้นก็มีดาราคนหนึง่งโตโน,โนะะ่ไงฮะที่พักผ่อนน้อยอ,อ,อย่างคลอดลูกนี่ร่างกายจะอ่อนแอลงนะคะเ,เพราะว่าเราจะเสียเลือดเสียกําลังเบ่งอะไรพวกนี้ไปอะไรเงี้ยนะ,ะร่างกายก็จะอ่อนแอลงไปพักหนึ่งอันนี้โอกาสที่จะกลับมาสําหรับคนที่เคยเป็นอยู่แล้วเนี่ยมันก็จะง่ายขึ้น เนเขึ้ถ้าท่านเรียนถามอาจารย์ครับว่าในแง่ของคนตั้งคันนี้ทานบิมได้ไหมครัข้างกล่องข้างขวดาาเราเจ,จะเขียนไว้เลยนะครับผู้ตั้งคันผู้มีคันไม่ควรไม่ควรจะใช้าานะครับแล้วผมอยากจะเน้นว่าสารประเรนของคนตั้งคันอขอให้อย่าใช้จริงๆนะเพราะว่าเราเราไม่อยากเสี่ยงว่าถ้าทารก เกิดเป็นอะไรไปเราไม่อยากรับผิดชอบตรงนั้น<ห>นะครับแม้ว่าจะมีข้อมูลไม่มีข้อมูลยืนยันว่ายังไม่มีข้อมูลยืนยันว่ามันเป็น,นอันตรายแต่ก็ไม่มีข้อมูลยืนยันว่าในระยะยาวมันจะปลอดภัยวนทางที่ดีก็คือไว้ในระหว่างตั้งคันอย่าเพิ่งไปใช้แต่หลังคลอดบุตรแล้วไม่มีปัญหาครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเอาว่าหลังคลอดบุตรด,ดีกว่าเพราะว่าผมเชื่อว่าตอนตั้งคันเนี่ยยาอะไรอาหารเสริมอะไรเขาก็งดหมด ถูกไหมฮะเออในทางการแพทย์ก็ง,งดหมดนะฮะทางงดทุกอย่างแต่ทุกวันนี้ก็บินทุกวันก็ไม่มาละอ๋อก็หลังจากที่เป็นหนักคือหามส่งโรงพยาบาลอีกเหมือนเดิมต้องฉีดยาเพราะทรมานมากเลยค่ะสุดๆคันม,มากแบบคันจนหายใจไม่ออกคันจนอยู่ไม่ได้เลยะ,ะต้องไปฉีดยา,าระงับชั่วคาว<อ>ก็พอกลับมาปุ๊บโทรปรึกษาคุณแม่คุณแม่ก็เลยบอกว่าอ๋อตอนนี้ต้องให้นมบุตรเดี๋ยวแม่ขอสอบถามก่อนนะว่าให้ บิมได้ไหมก็เลยพอมาสอบถามปุ๊บก,ก็บอกว่าไดไไไ้ไม่ไม่ได้เป็นอันตรายเพราะว่าเราสกัดมาจากธรรมชาติผมก็เลยบีมพอบิมผ่านไปก็ลองสังเกตตัวเองจะเป็นคนช่างสังเกตอยู่แล้วก็สังเกตตัวเองตอนเย็นอ๋อก็มามาแต่ว่าน้อยลงไม่ได้หนักเหมือนครั้งแรกแล,แล้วก็ทานไปอีกประมาณห้าวันก็ <Yep. S 2> มาอยู่แต่ว่าเหลือแค่เสร็ เสร็จหนึ่งส่วนหก็ค่อยๆน้อยลงเรื่อยๆแล้วพออาทิตย์หนึ่งพอบิมต่อเนื่องเช้าสองกลางคืน2ก็คือก็ไม่มาแล้วเพื่อนก็หายไปลมพิษก็หายไปใช่ค่ะก็ถือว่ากลับสู่สภาวะที่สมดุลละใช่ค่ะนะครับเอาละขอบพระคุณมากเลยครับ